พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะด่างที่หัวเหรอ
เสี้ยนสอครับนกตัวนี้ของจริงนะครับนี่ครับ มานี่นะให้พ่อดูก่อนไม่ได้ตัดปีกด้วยตัวนี้ เหนื่อยแล้วหอบแล้วมานี่ หอบมานี่มานี่ไอ้พ่อ เอาดีนี่ก่อนดีๆ
สุดมือแล้วสุดแรงเอื้อมแล้วอ๋อ
มานี่ก่อนครับไม่เคยเอาออกมานะครับตัวนี้
เดี๋ยวก็หอบ
เพิ่งออกมาวันนี้วันแรก มาใกล้
ทำไมอะ
จะอธิบายให้ดูนกเสี้ยนสอ
อ่ะนกเสี้ยนสอนะคะ
นี่นะครับ เสี้ยนสอนะครับ ที่หน้าอกจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นี่นะครับเสี้ยนสอ
อ๋อเดี๋ยวกล้องมันไม่โฟกัส
นะฮะเสี้ยนสอ
ข้างล่าง
ที่เป็นขีดๆนะครับที่หน้าอกนะครับเสี้ยนสอแต่ตัวเนี้ยเสี้ยนสอที่หน้าอกอะไม่เยอะแต่ดูที่หัว
อ๋อ
นะฮะเสี้ยนสอ
อ๋อขึ้นหัว
เนี่ยครับที่เขาถามหากันว่าลูก25ลูก25นี่คือลูก25แต่ถามว่าไม่รู้นะในความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาเป็นว่า เป็นลูกผสมแล้วกัน นะครับ
น้องเจ้าโควิด
ครับเจ้าโควิดเป็นลูกผสมนะครับ
อันนี้เจ้าโคตี้เหรอ
ใช่นี่โคตี้น้องโควิดนะครับ แล้วก็มีเจ้าดีๆที่เป็นริวตัน เป็นลูกเจ้าโอ่งนะครับ
เป็นลูกเจ้าโอ่งนะคะ เสี้ยนสอที่หน้าอกก็ชัดนะ ลักษณะนกเสี้ยนสอนะคะ มันเป็นความเชื่อหรือว่ามันเป็นลักษณะนกเฉย
มันเป็นลักษณะนกที่ถ้ามีเสี้ยนสอเขาว่าเป็นนกหมาน
ๆอ๋อ
แต่ถามว่าลูกผสมนับไหมก็แล้วแต่ อะไรนะใช้จักรยานในการรับชม
แล้วแต่คนคิด <laughs> วิจารณญาณ
พิจารณญาณแต่ละคนนะครับ นะ พี่คางขาว
อืม
น้องปะแป้งแล้วก็มีสีที่หัวแต่พี่ปีกขาว
อืม อืม
ปีกขาวเส้นหรือสองเส้นนี่แหละ
อืม
นะครับนี่ไม่เคยออกมาเลยนะครับ
ก็จะมีบินบินบ้างเลยโอ้ยไม่ต้องอะไรมากพี่ยักษ์อะออกอย่างบ่อยัอย่างบินเลย
ย งไม่ได้เช็คนะครับในเรื่องของเรื่องตัวนี้ยังไม่ได้เช็คกุกนะครับคือที่อยากจะเช็คกุกเพราะว่าพ่อเป็น
หลิวเฟือง
หลิ่วเฟืองแต่ ไม่ได้ปนกันก็คือถ้าตับไหนตันก็ตันเลยตับไหนใส่กุกก็เฟืองก็เฟืองเลยหมายความว่ามีกุกก็มีกุกเลย
อืมอืมอืม
เราก็ยังไม่รู้แต่แม่นกเป็น หนึ่งกุกแต่แม่นกตัวเนี้ยข้อดีคือให้ลูกเป็นแบบพ่อหมดเลยคือหมายความว่าให้ลูกติดพ่อทุกตัว
นกป่าใช่ไหมคะแม่นกอะ
ใช่ พ่อเป็นลูกผสม
แม่นกป่าแท้พ่อเป็นลูกผสมถามว่า
พ่อเป็นลูกผสมแต่เป็นลูกผสมในที่นี้คือมันเป็นลูกผสมเลือดน้อยมากอ่ะ
เจ้าโอ่งอะค่ะทุกคน ใครเคยได้ยินเสียงคลิปเจ้าโอ่งก็น่าจะรู้ว่าเจ้าโอ่งเสียงดัง เป็นนิ่วเฟือง แต่คือว่าเขาก็เป็นตัวเขาเองก็ลูก25ใช่ไหมเจ้าโอ่งลูก25ปะ
ไม่รู้ลูก25หรือเปล่านะครับ แต่คือพูดง่ายๆคือ เขาเรียกอะไรเป็นนกที่มองเผินๆแล้วเป็น เหมือนนกป่า จังหวะป่า
จ้ะ
นะ ตอนนี้เราก็เอามาใส่กับแม่ป่า ลูกออกมาก็ไม่รู้ว่าลูก25ลูก50เขาเรียกกันยังไง แต่ที่รู้ถ้าเป็นจังหวะป่าผมเลี้ยงหมดอ่ะ ผมไม่เอาเล็บเอาถี่เอารัวผมไม่เอา
ขออภัยด้วยนะคะ แสงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้แดดข้างนอกมันแรงมาก
หางขาวหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มาหัวขาว นะครับ ไม่รู้ว่าออกมาได้ยังไง อาจจะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะยีนผสมกันไม่ลงตัว แต่ยังตัวนี้ยังไม่รู้นะครับ กี่กุก แต่เจ้า
เจ้าดี
โควิด เจ้าโควิด เป็นหนึ่งกุกติดแม่
ค่ะ
ครับ
โควิด พี่ตัวแรก ลูกตัวแรกของเจ้าโอ่งคือหนึ่งกุก
หนึ่งกุก แล้วก็มาตัวที่สองนะครับ นี่คือเจ้าโคตี้
ก็ยังไม่ได้เช็ค
ยังไม่รู้ครับกี่กุก
แต่ตัวที่สามคือ
ตัวที่สามเจ้าดีๆหลิวตันเลยครับ
เสียงดีด้วย เดี๋ยวมีคลิปเสียงให้ฟังนะคะ คลิปนี้ก็คือพี่อ้วนเขาอยากจะเอาเจ้าโคตี้ไปเช็ค ก็เลยเอาลักษณะนกเสี้ยนสอมาให้ดูนะคะทุกคน
ขึ้นหัวด้วยครับตัวนี้
โอเค ยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ เนี่ยนกไม่เคยออกจาก พะเนียดอะจะประมาณนี้
เฮ้ยจากกรง
เออ ออกจากกรงจะประมาณนี้
ออกจากชานนะครับ นกยังไม่เคยออกจากชานนะครับตัวนี้ ไม่เคยจับเล่นนะครับ นี่ครั้งแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ผูกชานมานี่ครั้งนี้ครั้งแรก ที่จับเล่นที่ออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ นอกนั้นจะอยู่ในชานทั้งหมดนะครับ ก็จะมีบิน
มันต้องเอาออกบ้างอะ
ถามว่าทำไมบินได้ครับเพราะมีปีกก็เลยบินได้ อุ้ยปีกไขว้อุ้ยดูปีกไขว้
โอเคยังไงฝากช่องเราด้วยนะคะ อาจจะมีคนดูไม่มากแต่เราทำแบบ
ลักษณะนกหมา
เต็มที่
ลักษณะนกหมา
ลักษณะนกหมาน
ลักษณะนกหมานคือมีเสี้ยนสอนะครับสนับปีกทีทีนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ พูดถึงว่านกหมานทั่วไปนะครับเขาให้ดูว่าให้มีเสี้ยนสอเยอะๆนะครับ
ทั่วไป
ให้มีสนับปีกทีทีนะครับ ปีกไขว้ยิ่งดีนะครับเนี่ยไขว้ก็คือลักษณะปีกไขว้แบบนี้นะครับ โอเค
โอเคค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องเรานะคะ อาจจะได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างก็อย่าว่ากันเด้อ พี่อ้วนนกเขาใหญ่จ้า
พี่ยักษ์อย่าพึ่ง
เสียงเจ้าโคตี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนพี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วนะคะ วันนี้เราออก เกือบ5 โมง
เด็กอายุ4-5 เดือน
สวัสดีค่ะทุกคนตัวนี้ชื่อโคตี้นะคะ
เป็นพี่ดี
เป็นพี่ของดี
เป็นน้องของโควิด
อันนี้คือดีดีนะคะ เจ้าดีดี อันนี้คือเจ้าโคตี้นะคะตัวแร
เป็นน้องชายเจ้าโควิด
กคือเจ้าโควิด ตัวที่สองคือเจ้าโคตี้ ตัวที่สามคือเจ้าดีดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเรานะคะ ฝากช่องเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ